ฝนมาเชื้อราเกิด เห็นไหมครับ ฝนตกอีกแล้ว ตกหนักอย่างนี้ไฟทอปธอร่าระบาดแน่นอน อยากรู้จะจัดการยังไง เดี๋ยวผมพาไปดู
เรื่องมึงกูไม่รู้แต่เรื่องกูมึงรู้เม็ด เย็ดแม่มเย็ดรู้ไปเม็ดเลยเรื่องกู เรื่องกูมึงโรจาดโลกอีนักปราชญ์แร่นรู้รู้แต่เรื่องของกูแต่กูไม่รู้เรื่องของมึง
อันนี้นะครับ จากที่เห็นว่ามัน เน่านะเนี่ยดำ เห็นดำๆอย่างนี้นะครับ พอใช้ไปประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน
เย็ดแม่มมันเย็ด
มันจะมีเนื้อใหม่สร้างมาจากข้างในเลย
มึงโรไปเม็ดเรื่องของกูมึงโรนักหน้า ตื่นเจ้าหน้าบ้านเอาเรื่องชาวบ้านไปนินทาร้านนุ่มจีนร้านน้ำชาเหยียดแม่มึงแรงแต่เรื่อง
เห็นไหมครับ นี่คือข้อดีของไตรโคพัทนะครับที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องไปปอกเปลือกให้เสียเวลานะครับ
เรื่องมึงกูไม่รู้แต่เรื่องกูมึงรู้เม็ด
นี่นะครับ จากต้นที่มีปัญหา
เย็ดแม่มเย็ด
เน่าคอดินนะครับ
รู้ไปเม็ดเลยเรื่อง
ตอนนี้ฟื้นแล้วนะครับ แล้วก็ยังเป็นลูกให้ได้ชมอีกด้วย
เรื่องกูมึงโรจาดโลกอีนักปราชญ์แร่นรู้รู้แต่เรื่องของกูแต่กูไม่รู้เรื่องของมึง
นี่ลูกเยอะ พอสมควรเลย เออเนี่ยคือชายและฟื้นนะกิเลนนี่ฟื้นจากต้นที่ว่าโส้มฟื้นและแตกยอด
เย็ดแม่มันเย็ด
และแทบมีลูก
มึงโรไปเม็ดเรื่องของกูมึงโรนักหน้า
ลูกไล่กันนะ
ตื่นเจ้าหน้าบ้านเอาเรื่องชาวบ้านไปนินทาร้านนุ่มจีนร้านน้ำชาเหยียดแม่มึงแรงแต่เรื่องกู
ซื้อเถอะครับ ราคาถูกกว่าเหล้าแดงตั้งเยอะ
เรื่องมึงกูไม่รู้แต่เรื่องกูมึงรู้เม็ด เย็ดแม่มเย็ดรู้ไปเม็ดเลยเรื่องกู